สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน 2025 กันอีกครั้งนะครับ ชีวิตมนุษย์นั้นแสนสั้น ท่านมีความหวังนิรันดร์แล้วหรือยัง ชีวิตของมนุษย์บนโลกนี้เป็นเพียงชั่วคราว แต่พระเยซูคริสต์ทรงเสนอชีวิตนิรันดร์ให้กับทุกคนที่เชื่อในพระองค์ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานการณ์ใด หรือเคยทำผิดพลาดมากแค่ไหน พระเยซูทรงพร้อมที่จะยกโทษและมอบความหวังใหม่ให้กับท่าน ในพระธรรมลูกาบทที่ 23 ข้อที่ 39 ถึง 34 ได้บอกว่า โจรบนไม้กางเขนที่อยู่ข้างพระเยซูได้ขอให้พระองค์ระลึกถึงเขาเมื่อพระองค์เข้าสู่ราชอาณาจักรของพระองค์ พระเยซูตอบว่า วันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในสวรรค์ นี่แสดงให้เห็นว่าความเชื่อในพระเยซูนำไปสู่ความรอดและชีวิตนิรันดร์ทันที ในพระธรรมยอห์นบทที่ 11 ข้อที่ 25 ถึง 26 พระเยซูตรัสว่า เราคือผู้ที่ทำให้คนเป็นขึ้นจากตาย และให้ชีวิตแก่เขา ผู้ที่เชื่อในเราจะมีชีวิตอยู่ แม้ว่าเขาตายไป และไม่ว่าใครที่มีชีวิตอยู่และเชื่อในเราจะไม่ตายเลย เจ้าเชื่ออย่างนี้หรือไม่ นี่คือคำเชิญที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนหรือเป็นใคร พระเยซูทรงรักท่าน และต้องการให้ท่านมีชีวิตนิรันดร์กับพระองค์ในสวรรคสถาน ไม่มีบาปใดเลยในโลกนี้ที่พระองค์ไม่ได้ตายเพื่อไถ่ พระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อลบล้างบาปทั้งหมดของท่าน ไม่ใช่แค่บางส่วน แต่ทั้งหมดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นบาปใหญ่ บาปเล็ก บาปกลางๆ พระองค์ก็ทรงตายเพื่อมันทั้งหมด บาปที่ทำบ่อยๆ บาปที่ทำเป็นบางครั้ง หรือแม้แต่บาปที่กลายเป็นนิสัย พระองค์ก็ทรงไถ่ไว้หมดแล้ว เป็นล้านๆบาปเลยก็ว่าได้ อย่ารอช้าที่จะเปิดใจรับพระเยซูคริสต์ก่อนที่จะหมดลมหายใจ เพราะพระองค์ทรงเป็นทางเดียวที่นำไปสู่ความรอดนิรันดร์และความหวังที่แท้จริง ในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 6 พระเยซูตรัสตอบว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาเข้าสวรรค์ได้นอกจากมาทางเรา พระเจ้าอวยพรครับ